สวัสดีครับ พบกับเกษตร ยุคใหม่สไตล์อินดี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมครับคลองไส้ไก่ ขุดคลองไส้ไก่แล้วดียังไงนะครับผมวันนี้ผมจะมา ให้ดูนะครับว่ามันดียังไงนะครับผม ก็คือ หนึ่งนะครับผม มันสามารถเราขุดอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถกระจายความชื้น ไป โดยรอบพื้นที่ของเรานะครับ โดยเราไม่ต้อง รดน้ำนะครับผม เราสูบน้ำใส่คลองไส้ไก่แบบสูบให้มันเต็มนี้นะครับผมให้มันเต็ม คลองไป น้ำก็จะไหลมาแล้วมันก็จะเต็มคลองรอให้มันเต็มคลองเราก็ ดับเครื่องสูบของเรา แล้ว กว่าน้ำมันจะกระจายมันก็ใช้เวลาประมาณสักวันสองวัน มันก็ค่อยๆซึมออกไปในพื้นที่ของเรา ข้างๆแล้วก็ต้นไม้พวกกล้วยพวกอะไรเรามันก็จะได้ความชื้น ที่ซึมลงไปในดินจริงๆนะครับผม มันก็รากมันก็จะออกมาหา น้ำออกมาหาความชื้นทำให้รากมันกระจายด้วยนะครับผม แล้วเวลามันดีกว่าที่เราลดเอานะครับเพราะเวลาเราลดเอาอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราลดน้ำพวกต้นไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน หน้าดินเรามันแข็งใช่ไหมครับแล้วน้ำมันไม่ซึมลงข้างล่างครับเวลาเราลดอย่างเงี้ยน้ำมันไม่ค่อยซึมลงข้างล่าง มันก็น้ำมันก็จะอยู่แต่หน้าดินเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยรากพืชข้างใต้มันก็ไม่ได้น้ำเท่าที่ควร แต่ถ้าเราขุดคลองไส้ไก่อย่างนี้นะครับ น้ำมันเราสูบเวลาน้ำเต็มคลองแล้ว มันก็ใช้เวลาสักวันสองวัน ถึง3 วันกว่าที่น้ำจะกระจายกว่าที่น้ำจะแห้งลงซึมลงในใต้ดินของเรา แล้ว มันก็จะทำให้ดินเราชุ่มชื่นถึงข้างใต้น้ำก็ลงข้างใต้ได้ลงในใต้ดินเราได้ แล้ว ทำอย่างนี้ก็ กันน้ำท่วมได้ด้วยแล้วก็กันแห้งแล้งด้วยเวลาแล้งหน้าแล้งเราก็สูบน้ำเข้าคลองไส้ไก่เราอย่างเดียวเราโดยเราไม่ต้องรดน้ำน้ำก็กระจายความชื้นต้นไม้เราก็ จะได้ความชื้นด้วยผมจะให้ดูนะครับว่า รอบคลองไส้ไก่นี้ มันต้นไม้มันชุ่มชื้นยังไงครับนี่ครับเป็นกล้วยบริเวณกล้วยรอบคลองไส้ไก่นี่มันก็ได้ความชุ่มชื้นด้วยนะครับมันก็แตก สังเกตว่าที่อื่นนี้ ยังไม่แตกเท่าที่ควรนะครับผมยังไม่เกิดหน่อเท่าที่ควรที่นู่น แต่ ตรงที่คลองไส้ไก่นี้กล้วยนี่ก็แตกขึ้นมาแล้ว เราก็ต้นยางนาของเรา มันก็แตกยอดด้วยนะครับผม ข้างคลองเพราะว่ามันน้ำมันอยู่ใกล้น้ำมันซึม เข้าหารากมัน นี่ครับ เป็นกล้วยนี่ครับกล้วยข้างคลองไส้ไก่นี้แตกยอดดีมากครับผมแตกหน่อขึ้นมา แล้วต้นยางนาเรารอบคลองนี้ก็ แตกยอดด้วยนะครับนี่ แตกยอดออกมา ยอดใหม่ออกมา นี่ครับ ข้างๆคลองเลยครับเห็นได้ชัดมากว่า มันแตกยอดใหม่ออกมาได้สวยมากนะครับผม ประโยชน์ของคลองไส้ไก่ คือ ตรงนี้ผมทำเป็นที่กั้นน้ำไว้เพราะว่า มันผมสูบมาจากตรงคลองนู้น ผมสูบมาจากน้ำมาตรงคลองนู้นมันก็ไหลลงมา สู่นี้ ผมก็กั้นน้ำไว้ เพื่อให้น้ำมันเต็มนะครับผมน้ำมันเต็ม แล้วเราก็ หยุดเครื่องแล้วเราก็ย้ายมา ใส่ตรงนี้ใหม่ ตรงนี้ผมกำลังขุดอยู่นะครับผม ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ผมกำลังขุดต่อไป เพื่อที่จะเอาน้ำเข้ามา ตรงเส้นนี้ น้ำเข้ามาตรงเส้นนี้ครับผม นี่ครับ เส้นนี้ แล้ว มันกันน้ำท่วมได้ยังไง ก็คือเวลาน้ำฝนตกหนักๆเงี้ยน้ำมันจะ ท่วมบริเวณนี้ครับผม บริเวณที่ลุ่มของเราตรงนี้ หรือว่าฝนตกหนักน้ำล้นสระ น้ำล้นสระของเราจริงๆผมก็ สามารถระบายออกได้นะครับตรงที่ลุ่มที่มัน อันนี้ น้ำมันขัง นี่ครับ ถ้าน้ำมันล้นสระจริงๆผมก็จะระบายออกตรงคลองไส้ไก่ออกตรงท่อนี้ไปเลย ก็จะเป็นที่นาออกไปที่นาเขานะครับผม เราก็ระบายออกไปที่ลุ่มเลยเพราะที่นาเขาเป็นที่ลุ่มนะครับ ที่เราอยู่สูงกว่าที่นาเขาอยู่แล้ว กันน้ำท่วมได้เลยเวลาเราสูบน้ำเราก็หาฝาหาอะไรก็ได้มากระสอบอะไรก็ได้กระสอบทรายมาปิดตรงท่อไว้ เราก็รอสูบน้ำใส่ให้น้ำเต็มคลองแล้วเราก็ รอให้น้ำมันกระจายออกไป ความชื้นไปให้ต้นไม้ของเรา ตรงนี้ฝนตกนี้ตรงตอนที่ฝนตกนี้น้ำเต็มคลองเลยนะครับผมมัน2 วันมันก็ซึมหมดแล้วนะครับ น้ำเต็มคลองเลย ใช้จอบขุดเอาครับผมเรา ขุด ค่อยๆขุดไปครับผมเราไม่ต้องรีบครับวันนี้ได้เท่านี้ วันพรุ่งนี้เรามาต่อถ้าเราเหนื่อยเราก็หยุดเราก็ทำไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆจนสุดนู้นเลย คือไม่รีบนะครับผมถ้าเราเหนื่อยมากเราก็ จ้างคนมาช่วยก็ได้นะครับผมถ้าเรารีบหรือว่าอะไรเราเหนื่อยมากเราจ้างคนมาช่วยวันหนึ่ง2 วันก็เสร็จแล้วครับถ้าจ้างคนมาช่วยสักคน2 คน แต่ถ้าคนไหนก็มีแรงอยู่หรือว่าอะไรก็ขุดไปเรื่อยๆก็ได้ครับ นี่เป็นผมก็ขุดมาใหม่นะครับผม ตรงนี้ ผมขุดมาใหม่ ใช้ตรงนี้เป็นหลุมขนมครกครับผมขุดมาแล้วก็เป็นหลุมขนมครก ผมก็จะ ขุดต่อไปอีกไปนู่น ตรงที่เนินๆนี่ตรงที่มันเป็นดินหินนี่ครับตรงที่มันแห้งๆเนี่ย ผมก็จะขุด ซิกแซกซิกแซกไปนะครับผมตามที่เนินนี้ตรงที่ลุ่มตรงนู้นที่ลุ่มเราก็ไม่ต้องขุดลงไปก็ได้เพราะมันเป็นที่ลุ่มอยู่ ตรงที่เนินนี้เราก็มันน้ำเวลาฝนตกมันก็จะไหลลงไปที่ลุ่มหมด ที่เนินก็น้ำก็จะไม่ซึมลงเราก็ขุดตรงที่เนิน เพื่อให้น้ำมันซึมลงได้เวลาฝนตกน้ำก็จะซึมลงในคลองไส้ไก่เราได้แล้วก็เวลาหน้าแล้งเราก็สูบ น้ำใส่ คลองไส้ไก่เรามันก็ ที่เนินมันก็เดี๋ยวมันก็กระจายลงไปที่ลุ่มเองที่ลุ่มเองครับแล้วก็มันก็จะเป็นการชะลอให้ ที่เนินนี้ได้มีน้ำซึมให้ต้นไม้ของเราด้วยน้ำซึมลงบนที่เนินของเราด้วยนะครับของไส้ไก่ ก็ แก้ได้หลายเรื่องครับคลองไส้ไก่นี่สำคัญอยู่นะครับคลองไส้ไก่กับหลุมขนมครกนี่เพราะว่ามันแก้ แห้งแล้งแก้น้ำท่วมได้หมดเลยครับ แล้วอีกอย่างข้อสำคัญของมันก็คือเวลาฝนตกลงมามัน กระจายความชื้นลงในพื้นที่ของเรา มันเก็บน้ำ พระเจ้าอยู่หัวทรงท่านบอกว่า ให้เก็บน้ำลงในพื้นที่ให้หมดนะครับอย่าให้มันออกไป ข้างนอกนี่ครับเพราะว่าทุกวันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่ามันแห้งแล้งแค่ไหน อากาศสภาพอากาศก็แห้งแล้ง นี่ครับ ขนาดเป็นที่เนินนะครับตรงไหนที่ต้นไม้ที่ใกล้คลองไส้ไก่นี่มันแตกมันจะชอบแตกยอดนะครับผม กล้วยสังเกตทุกต้นเลยครับต้นไหนที่ใกล้คลองไส้ไก่นี่มันจะแตกเลยครับผม นี่ครับผม คลองไส้ไก่นี่ดีมากครับ ดีเลยครับดีเลย ผมว่า แต่ ผม ถ้าทำเป็นคลองไส้ไก่แบบนี้มันจะดีกว่าคลองไส้ไก่ใหญ่นะครับคลองไส้ไก่เล็กๆเพราะว่ามันจะกระจายความชื้นในพื้นที่ของเราแล้วก็ดึงน้ำลงในพื้นที่ของเรา แต่ถ้าเป็นคลองไส้ไก่ใหญ่เป็นคลองใหญ่ก็ประมาณนี้ ผมก็ทำคลองไส้ไก่ใหญ่รอบพื้นที่เลยครับออกจากสระ ของผม นี่ ก็ยาวไปนู่นเลยครับผมคลอง แล้วก็มีอันนี้ก็คือหลุมขนมโคกใหญ่นะครับเป็นสระวงกลมใหญ่ แล้วก็มีสะดือน้ำลงไปอีก แล้วก็เป็นคลองลงไปแล้วก็ไปเจอหลุมขนมครกเหมือนกันกับคลองไส้ไก่เลยครับ รูปแบบเดียวกันแล้วก็ยาวไปอีก เป็นเกาะไปหาเกาะรูปหัวใจตรงนั้น อันนี้เป็นขนาดใหญ่นะครับผมเราก็สูบน้ำจากที่นี่แหละครับ เนี่ยสูบน้ำจากคลองเราก็เอามาลง ตรงคลองไส้ไก่ตรงนี้ แล้วก็สายยางมาพาดใส่นี้ สายยางมาพาดใส่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อยให้มันไหลไปเลยแล้วรอให้มันเต็มคลองอย่างเดียวนี่ครับผม อยากให้เห็นว่ามันแตกพุ่มดีมากครับ ต้นยางนาใกล้คลอง มันแตกพุ่มดีมากเพราะว่า ขนาดคือไม่รดน้ำเลยนะครับฝนไม่ตก 3-4 วันแล้วมันยังแตกดีครับคลองผมก็ยังไม่ได้เอาน้ำใส่เพราะว่า ผมยังขุดไม่เสร็จ แต่วันนี้ผมว่าจะลองดูอยู่นะครับผมลองสูบน้ำใส่ดู นี่ครับ ต้นนี้ ต้นไหนที่ใกล้คลองมันจะแตกยอดทุกต้นเลยนะครับ ดีมาก นี่ครับกล้วย เริ่มแตกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับมันใกล้คลอง แตก นี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้ว นี่ก็เป็นหน่อขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ต้นไหนที่ใกล้คลองนี้แตกแทบทุกต้นครับให้ท่านพี่ๆเพื่อนๆได้เห็นกัน ประโยชน์ของไส้ไก่ อย่างเรา ใช้จอบขุดนี่เราก็ได้มัน สวยด้วยมันประหยัดต้นทุนด้วยนะครับผม เราไม่ต้องไปจ้างแมคโครมาให้มัน มาเหยียบพื้นที่อีกอย่างเราก็ได้กระจายพวกดิน เราขุดมาแล้วเราก็ไม่ต้องปั้นเป็นคลองเราก็เอาจอบกระจายดินออกข้างๆข้างๆให้มันเสมอพื้นดินเก่าของเราเลย มันก็เวลาฝนตกมาเดี๋ยวดินมันก็จะ ยุบลงไปเองมันนะครับผม เราเวลาต้นไม้หรือว่ากล้วยมันโตขึ้นมา ก็ลองคิดดูเอาครับว่าบริเวณนี้มันจะชุ่มชื่นแค่ไหนบริเวณที่เป็นคลองไส้ไก่มันจะชุ่มชื่นมาก แล้วก็ เราก็จะเอาพวกผัก น้ำมาปลูกพวกผักคันจองพวกผักพืชที่มันชอบน้ำนะครับชอบอยู่ตามคลองพวกพืชผักพื้นบ้านที่เราเด็ดกินได้อะไรเงี้ยครับ ใบบัวบกพวกอะไรเงี้ย นี่ครับ ผลพลอยได้มันเยอะครับผม ของไส้ไก่ของเรา โอเคครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ